แน่นอนครับเลสเตอร์ดูดีกว่าแน่นะครับว่าเป็นทีมหัวตารางครับมาดูผลงาน และก็ผลประกอบการในช่วงหลังของทั้งคู่ครับมาดูเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลก่อนครับ สำหรับนิวคาสเซิลนั้น ผลงานในรอบห้านัดหลังสุดโดยรวมถือว่าอยู่ในระดับที่แย่เพราะไม่สามารถเก็บชัยชนะ ได้เลยจากการเสมอสองแพ้สามนะครับที่สำคัญคือเกมรุกยิงประตูไม่ได้มาแล้วสามนัดติดต่อกันถือว่าเกมรุกก็ฝืดสุดๆในช่วงนี้ ส่วนแอนดิแคปเปิดมาห้าเรทชนะราคาไปสองเจ้าหนึ่งเสียสองหักลบแล้วเจ้าตัวครับไม่ได้ไม่เสีย วันนี้เล่นในบ้านครับผลงานในบ้านที่ผ่านมาอาจจะดูว่าแพ้ยากครับแต่ก็ยังไม่ดีพอครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับ แน่นอนแน่นอนครับว่าโดยรวมอาจจะแพ้ยากแต่เสียหลังชนะสามนัดไม่ชนะสามนัดนะครับ ในเรื่องของแอนดิแคปเปิดมาห้าเดทชนะราคาไปสามเช้าหนึ่งสี่หนึ่งก็ถือว่ายังคงกำไรนะครับสำหรับเกมในบ้านของนิวคาสเซิล มาดูฝั่งทีมเยือนบ้างครับเลสเตอร์ครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่าแกร่งพอตัวครับห้านัดหลังสุดไม่แพ้สี่นัดจากการชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับอาจจะสะดุดสองเกมหลังด้วยการเสมอนะครับล่าสุดเสมอ คริสตัลพาเลซ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแอนดิแคปเปิดมาห้าเรทชนะราคาไปสาม เสียสองหักลบแล้วกำไรครับวันนี้มาเยือนนะครับผลงานนัดเยือนที่ผ่านมาครับโดยรวมก็ถือว่า ค่อนข้างที่ค่อนข้างที่จะดีครับชนะสองเสมอสองแพ้นัดเดียวครับแอนดิแคปเปิดมาห้าเรทชนะออดนากาไปสองเสียสามก็ขาดทุนเล็กน้อยครับบอลคนนี้เทียบกันแล้วยังไงแล้วเลสเตอร์ก็ยังดูเหลื่อมกว่าครับบทกันไปมานิวคาสเซิลที่ฟอร์มส่วนใหญ่เนี่ยครับเกมรุกก็ยิงประตูแทบไม่ได้ในช่วงสามนัดหลังสุดดังนั้นยังไงแล้วเลสเตอร์มีดีกว่าแน่ครับบวกกับการเจอกันสองครั้งหลังสุดเลสเตอร์ชนะถล่ม ห้าศูนย์ และ สามต่อศูนย์ ดังนั้นต่อครึ่งลูกไม่มีปัญหาครับวันนี้ทีมแรกในการจัดสเต็ปสามล้มโต๊ะลุ้นต่อเลสเตอร์ทีมเยือนเป็นทีเด็ดทีมแรกในการจัดสเต็ปสามล้มโต๊ะค่ำคืนนี้ครับ ก่อนที่จะไปคู่ที่สองครับก็ฝากสมาชิกนิดหนึ่งครับทีมมั่นใจสุดประจำวันนี้ครับผมมั่นใจชัวร์ที่สุดก็ฝากไว้เลยครับผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส มือถือครับโดยหยิบมือถือของท่านขึ้นมาครับแล้วไปที่เมนูข้อความนะครับไปที่ เอส เอ็ม เอส นะครับแล้วพิมพ์ เอส เอ็ม เอส นะครับในเนื้อความให้พิมพ์คำว่า ดี อี ดี ครับแล้วส่งไปที่หมายเลขปลายทางก็คือ สี่แปดสองแปดห้าห้าศูนย์ นะครับก็หลังพิมพ์เข้ามาจะมีข้อความกลับไปเลยทันทีครับหนึ่งคู่เท่านั้นเด็ดแน่นอนนะครับค่าบริการสิบบาทเท่านั้นนะครับก็ถือว่าคุ้มแน่นอนนะครับสถิตินั้นเต็งแตกมาครั้ง ตามตารางนี้เลยครับก็ฝากไว้ในค่ำคืนนี้ครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สองครับคู่ที่สองคู่ที่สองเป็นในเกมศึกบุนเดสลีกาเยอรมันบาเยิร์นมิวนิกจ่าฝูงอันดับหนึ่งครับเปิดบ้านเจอกับ ไมน์อันดับสิบเจ็ดนะครับแน่นอนครับจ่าฝูงเนื้อดูก็ดูจ่าฝูงอย่างบาเยิร์นมิวนิกดูเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับฤดูกาลนี้สิบสามนัดเก็บไปสามสิบคะแนนครับ ส่วนไมน์ลงเป็นลงเตะสิบสามนัดเก็บไปแปดคะแนนรั้งรองบ๊วยอันดับสิบเจ็ดเนี่ยครับต่างกันเยอะเพียงแต่ว่า วันนี้ก็ถือว่าแน่นอนครับว่าเป็นบาเยิร์นที่ดูถูกมองว่าเหนือกว่าค่อนข้างเยอะอัตราต่อรองก็เลยเป็นต่อแพงค่อนข้างแพงในค่ำคืนนี้ มาดูในเรื่องของ ฟอร์มนะครับแล้วก็ผลประกอบการของบาเยิร์นมิวนิกเจ้าบ้านก่อนครับห้านัดหลังสุดทุกรายการถือว่าฟอร์มไม่มีแพ้เลยครับ ชนะ สามเสมอสองครับล่าสุดบุกไปชนะเลเวอร์คูเซ่น นะครับสองประตูหนึ่งครับ ส่วนแอนดิแคปเปิดมาห้าเด็ดชนะออกราคาไปหนึ่งเสียสี่ขาดทุนเยอะนะครับเนื่องจากแต่ละนัดถอค่อนข้างแพงนะครับก็เลยขาดทุนนะครับนี่แหละครับฟอร์มอาจจะดูดีแต่ผลประกอบการติดลบก็ถือว่าสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการชนะเรทนั่นเองครับ ส่วนในบ้านครับที่ผ่านมาครับเช็คย้อนไปก็ถือว่าดีครับส่วนใหญ่เนี่ยครับมีผลชนะและห้านัดหลังสุดก็ชนะสามแพ้ไปไม่มีครับเสมอสองครับก็ฟอร์มดีครับเพียงแต่ว่า ผลประกอบการก็ติดลบอีกแล้วครับเนื่องจากพวกเขาเป็นต่อแพงนะครับทั้งในบ้านและก็โดยรวมครับเนี่ยครับชนะอดหนึ่งเสียสี่หักลบแล้วขาดทุนก็เรียกได้ว่าแม้ว่าฟอร์มจะแข็งแกร่งแต่ทั้งโดยรวมและในบ้านเป็นทีมที่ขาดทุนเยอะถือว่าในเรื่องของการชนะเรทไม่น่าตามเชียร์นะครับส่วนทางฝั่งไมค์นะครับแน่นอนครับเป็นรองเยอะฟอร์มก็เป็นรองอยู่แล้วนะครับห้านัดหลังสุดชนะไม่มีเสมอสองแพ้สามล่าสุดเสมอโบคุ้ม สองประตูต่อสอง แอนดิแคปเปิดมาห้าเรทชนะออกราคาไปหนึ่งเสียสี่ขาดทุนเยอะวันนี้มาเยือนนะครับฟอร์มเยือนก็ไม่ดีเช่นเดียวกันครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สาม อันนี้ครับเปิดมาห้าเรทชนะออกราคาไปสองเสียสามก็ขาดทุนนะครับเล็กน้อยครับแต่อย่างไรก็ตาม ในเรื่องของถ้าวัดกันที่ผลประกอบการบาเยิร์นมิวนิกกับ ไมค์ไม่ได้แตกต่างกันเลยครับบาเยิร์นมิวนิกอาจจะเสียกว่าเยอะด้วยซ้ำไปในเรื่องของการเชียร์นะครับในเรื่องของการชนะอดนะครับแม้ว่าฟอร์มอาจจะดีครับและที่น่าสนใจนะครับ บาเยิร์นมิวนิกสังเกตดีๆครับในการเจอคู่แข่งสามครั้งหลังสุดไม่มีนัดไหนที่ชนะคู่แข่งขาดนะครับทำให้มองว่าไมค์นี้มีลุ้นที่จะพ่ายไม่ขาดพ่ายไม่เยอะนะครับบวกกับสี่หนหลังสุดถ้าสังเกตว่าไมค์ไม่เคยแพ้ขาดจากฟอร์มสี่นัดหลังสุดดังนั้นการต่อสองลูกครึ่ง แพงไปหน่อยครับวันนี้ผมให้รองดีกว่าครับน่าจะพ่ายไม่เยอะนะครับบาเยิร์นมิวนิกช่วงหลังก็ยิงไม่ได้ขาดนะครับ ก็วันนี้ครับรองไมค์สองลูกควบสองลูกเอ่อสองลูกของครึ่งไปได้เลยครับเป็นทีเด็ดคู่ที่สองครับ ผ่านไปแล้วครับสองคู่ค่ำคืนนี้ทวนอีกครั้ง ในการจัดสเต็ปสามโต๊ะในเกมนี้ทีมแรกให้ต่อเลสเตอร์ครึ่งควบลูกทีมที่สองรองไมค์สองลูกครึ่งและห้ามพลาดครับทีมที่สามส่งผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส ทีมมั่นใจสุดประจำวันนี้ รับทีเด็ดโดยหยิบมือถือมาไปที่เมนูข้อความ message พิมพ์คำว่า ดี อี ดี ครับแล้วก็ส่งไปที่หมายเลขเบอร์ สี่แปดสองแปดห้าห้าศูนย์ ครับค่าบริการสิบบาทเท่านั้นถือว่าเป็นช่องทางในการสนับสนุนผมครับสถิตินั้นเนี่ยครับเต็งแตกบ่อยครั้งถูกบ่อยครั้งตามนี้เลยครับใครที่ตามก็จะรู้ดีครับคืนนี้ก็ฝากไว้เลยครับหยิบมือถือมาพิมพ์ว่า ดี อี ดี แล้วส่งไปที่หมายเลขเบอร์ สี่แปดสองแปดห้าห้าศูนย์ ครับพิมพ์เข้ามาก็จะรับทีเด็ดกลับไปเลยครับคู่มั่นใจสุด อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ครับกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่อง YouTube ขอให้ทุกท่านโชคดีพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ